แต่ว่าเดี๋ยวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพิจารณาว่าในแต่ละ choice เนี่ย choice ไหนที่มีเจตนาต่างจากข้ออื่น สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล บุลาลม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เรายังอยู่ในการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี 2565 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบ A-Level ของปีการศึกษา 2566 ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงข้อที่ 10 ข้อที่ 10 ถามว่าข้อใดแสดงเจตนาของผู้ส่งสารต่างจากข้ออื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นการถามเรื่องเจตนาของประโยคหรือว่าเจตนาในการส่งสาร ซึ่งเจตนาในการส่งสารในภาษาไทยเนี่ยก็จะมีหลายเจตนามากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพิจารณาว่าในแต่ละ choice เนี่ย choice ไหนที่มีเจตนาต่างจากข้ออื่น ไปที่ choice ข้อแรกครับ choice ข้อแรกบอกว่า ตอนที่ฉันไม่สบาย อยากให้เธอช่วยยืมหนังสือห้องสมุดให้ฉันทีนะ อันนี้เนี่ยเจตนาเห็นชัดเจนว่าขอความร่วมมือก็คือขอให้ช่วยเป็นเจตนาขอร้อง ส่วน choice ข้อ 2 บอกว่า ปีนี้ฉันคงไม่ได้ไปนิวซีแลนด์เพราะจะเก็บเงินไปเที่ยวฟินแลนด์ในปีหน้า choice ข้อ 2 เจตนาเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเป็นการเหมือนแบบบอกนะครับหรือว่าเล่าให้เราฟัง อันนี้ก็คือถ้าเราจะมองว่ามันก็คือการแจ้งให้ทราบเฉยๆเนาะว่าอ๋อฉันไม่ไปแล้วจ้ะฉันไม่ไปนิวซีแลนด์แล้วจ้ะเพราะต้องเก็บเงินไปเที่ยวฟินแลนด์นะครับข้อนี้เนี่ยเจตนาก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งให้ทราบ choice ข้อ 3 ครับผมโปรดสวมหน้ากากอนามัย แค่คำแรกเนี่ยนะครับกริยาคำว่าโปรดเนี่ยก็คือเป็น keyword ที่บอกให้เราทราบชัดเจนว่านี่คือการขอร้องให้ปฏิบัตินะครับ ส่วน choice ข้อ 4 ขอให้ทุกท่านเข้าแถวตามลำดับ อันนี้ก็คือขอ keyword เช่นกันคือขอให้ทุกท่านเข้าแถวก็คือเป็นการขอร้องหรือเป็นการออกคำสั่งให้ทำให้ปฏิบัตินะครับ และ choice ข้อ 5 บอกว่า ฉันจะไปเชียงใหม่วานอ่ะเจอแค่คำว่าวานเนี่ยก็เห็นเจตนาชัดเจนว่าเป็นการขอร้องหรือว่าขอให้ปฏิบัติช่วยหน่อยนะทำให้ฉันหน่อยนะนะครับ ดังนั้นเมื่อพิจารณาแล้วทั้ง5 choice นะครับ choice ที่2เนี่ยจะเป็น choice ที่มีเจตนาต่างจากข้ออื่นนะฮะเพราะว่า choice ข้อ2เนี่ยเจตนาคือเป็นการบอกเล่าหรือว่าเป็นการแจ้งให้ทราบ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยจะเป็นการขอร้องขอความร่วมมือให้ทำนี่คือการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี 2565 เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะไปดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ